มิสเตอร์ค็อปแฮมที่ส่อแววลาถ้ำสิงห์บลู คอเนอร์ กัลลาเกอร์ ซูซูกิจัดโบนัสใหญ่ส่งท้ายปีแคมเปญ Suzuki Triple Bonus Deal ช่วยผ่อนนาน 2 ปีเดือนละ 1,500 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0% พิเศษสุดข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเกษตรกร ได้ใช้รถคุณภาพในราคาเข้าถึงได้ รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาท สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เรเซอร์เบนซ์ Official ถ้าพูดถึงคอนเนอร์ กัลลาเกอร์นะครับ ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เทคนิคยอดเยี่ยม ยิงบอลดี skill เจ๋ง แอสซิสต์แจ่มๆนะครับ คนบ่นเขาเยอะว่าเสียใบเหลืองแบบโง่ๆ บางทีโดนเหลืองแดงเสียฟาวล์แบบโง่ๆ แต่หนึ่งสิ่งครับที่นักเตะคนนี้มีให้กับเชลซีคือเขารักเชลซีแบบสุดหัวใจ โอเคแหละครับว่าฟุตบอลเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องแค่ความรักความจงรักภักดี อย่างเดียวก็คงไม่ได้ครับ แต่ทุกเกมครับที่กัลลาเกอร์เนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามเขาใส่เต็มแบบสุดๆนะครับเขาวิ่งพล่านทั้งเกม นึกว่าเป็นกองเต้ร่าง2วิ่งแบบ8ปอด แต่หลังๆครับกัลลาเกอร์เนี่ยก็พัฒนาครับในการครองบอลขึ้นมาในการมีส่วนร่วมกับเกมขึ้นมากัลลาเกอร์คนนี้แหละครับทำให้เอนโซ เฟร์นันเดส มอยเซส ไคเซโดเล่นแดนกลางได้อย่างง่ายขึ้นนะครับนี่เกมที่เขาเนี่ยหายไปครับเพราะว่าติดโทษแบนเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าการขาดกัลลาเกอร์นั้นเชลซีส่งผลมากน้อยขนาดไหนนะครับนี่คือตัวป่วนฝั่งตรงข้ามเรียกว่าเป็นตัวน่ารำคาญครับ เขาเนี่ยพยายามจะถูกปล่อยออกไปเยอะแยะมากมายครับในช่วงซัมเมอร์แต่เขาก็ขอยืนหยัดแล้วก็ขอสู้นะครับแต่เหมือนกับว่าตอนนี้ทุกอย่าง มันเริ่มใกล้จะจบลงครับ คือกาลาเกอร์ได้บอกนะครับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยไปดูบอลที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นประจำและก็เล่าให้ฟังนะครับว่าใช่ว่านักเตะทุกคนเนี่ยจะมีป้ายแบนเนอร์เป็นของตัวเองคนที่มีก็คือเป็นนักเตะที่แฟนบอลส่วนใหญ่รักและก็สนับสนุนมากๆแฟนบอล ก็เลยทำให้แบนเนอร์เนี้ยขึ้นมานะครับซึ่งกาลาเกอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่กาลาเกอร์นั้นรู้สึกภูมิใจอย่างมากครับในอดีตเนี่ยเขาได้เห็นแบนเนอร์ของเทอร์รี่ ดร็อกบา แลมพาร์ด อาซานักเตะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับและเขาก็ไม่คาดคิดเลยครับว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นอยู่ในแบนเนอร์อยู่ในหัวใจของแฟนเชลซีครับทางฝั่งของคอนเนอร์ กาลาเกอร์ครับอยู่กับเชลซีเนี่ยมาตั้งแต่อายุราวๆ 7-8 ขวบเลยนะครับเขาคนนี้เนี่ยก็อยู่กับทีมเล็กๆนะฮะที่เป็นทีมอะคาเดมี่อย่างเอสซัมอีเกิลนะครับและเขาเนี่ยก็ไปคัดตัวและก็เข้าสู่ศูนย์ฝึกคอบแฮมครับเขาเนี่ยได้อยู่กับนักเตะมาหลากหลายคนนะครับดับไปแล้วก็มีไปโด่งดังบ้างแล้วก็มีบางคนก็ย้ายไปแล้วบางคนก็ยังอยู่นะครับอยู่รุ่นเดียวกับเมสันเมาส์ดีแคนไรส์นักเตะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ กาลาเกอร์เนี่ยแม้จะถูกปล่อยยืมไปเยอะแยะมากมายครับแต่เขาก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าทุกครั้งที่ถูกปล่อยยืมเนี่ยสโมสรจะเห็นคุณค่าของเขาแล้วก็ดึงเขากลับมาร่วมทัพแล้วก็ได้เล่นชุดใหญ่นะครับเขาคนนี้ครับสามารถที่จะคว้ารางวัล EFL Young Player of the Month ประจำเดือนสิงหาคมได้ด้วยนะครับในการอยู่กับชาลตัน นะถูกปล่อยยืมมาเยอะครับสวอนซีชาลตันเวสต์บอมคริสตัลพาเลสนะครับเขาเนี่ยต้องการเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกต้องการเล่นให้กับเชลซีแต่ตอนนี้เนี่ยความพยายามของเขาเนี่ยมันใกล้จะจบลงสำหรับคอนเนอร์จอห์นกาลาเกอร์คนนี้ครับอายุกำลังดีนะ23 ปีครับคือคนก็บอกว่ากาลาเกอร์เองหรือเปล่าที่ไม่ยอมต่อสัญญากับเชลซีปฏิเสธเองหรือเปล่าหรือว่าสโมสรไม่ยอมต่อจริงๆแล้วนะครับสโมสรเนี่ยยื่นสัญญาให้แล้วถึงประมาณ8ปีนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางครั้งเนี่ยสัญญาที่ท็อดด์ โบลี่ทำมาเนี่ย8ปีมันยาวเกินไปหรือเปล่าครับนะเพราะว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์เองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าสมมติอีก8ปีเนี่ยเขาก็อายุ31ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเหนื่อยมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อหรือเปล่าโอเคแล้วครับคนจะบอกว่าหน้างงหน้าเงินหรือเปล่าแต่ว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะน่าสนใจเป็นอย่างมากสุดๆคืออะไรครับเพราะว่าคอนเนอร์กาลาเกอร์คนนี้ครับค่าแรงเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอะไรนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วนักเตะของเชลซีเนี่ยค่าเหนื่อยก็ถือว่าโอ้โหสูงกันหลากหลายคนอยู่แล้วนะครับผมคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับตอนนี้รับค่าอยู่ที่ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ถือว่าน้อยเหมือนกันนะครับแต่โอเคแล้วว่าสัญญาของกาลาเกอร์เนี่ยจะหมดในปี 2025 ครับทำให้นะตอนนี้เนี่ยมีหลากหลายทีมต้องการตัวครับอย่างเช่นการรายงานของเฟรเซอร์กิลานครับนักข่าวจากทีมทอก็ได้บอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยได้บอกว่าของเชลซีพร้อมจะขายกาลาเกอร์นะ หากได้ค่าตัวราวๆ40 ล้านปอนด์นะซึ่งโปเชติโน่เนี่ยจริงๆเขาต้องการให้กาลาเกอร์อยู่ต่อแต่เขาก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทางผู้บริหารก็เป็นคนตัดสินใจเลยครับว่ากาลาเกอร์จะอยู่หรือว่าไปต่อถ้าได้เม็ดเงินที่ดีเขาก็พร้อมปล่อยครับ40 ล้านปอนด์ครับเชลซีพร้อมปล่อย และรวมไปถึงเวสต์แฮมครับอีกหนึ่งทีมในลอนดอนเนี่ยก็ต้องการตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์คนนี้ไปร่วมทัพเหมือนกันนะครับส่วนสเปอร์ครับก็เป็นรายล่าสุดนะครับแองเก้พอสเซโคกรูครับกุนซือคนนี้เป็นแฟนตัวยงเป็น big fan นะฮะเป็น big fan มากๆของคอนเนอร์กาลาเกอร์เพราะว่านี่คือเป็นนักเตะสายพึ่งงานที่ผลงานดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสัญญาของกาลาเกอร์ครับจะหมดลงในปี 2025 นะฮะตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าถ้าเชลซีจะเก็บเอาไว้ มันจะ work หรือเปล่าเพราะถ้ารอถึงในช่วงของซัมเมอร์ ก็มีโอกาสเสียในราคาที่อาจจะไม่ได้สูงหรือถ้ารอมกราคม 2025 แล้วก็ กาลาเกอร์จะเป็นตามกฎบอสแมนจะเหมือนกับจอร์จินโยที่เสียไปแบบค่าตัวน้อยมากๆเพราะฉะนั้นครับเชลซีจะทำอะไรก็ต้องรีบทำครับรวมไปถึงการรายงานจาก The Athletic UK ล่าสุดนะครับได้บอกว่าสเปอร์ครับต้องการพยายามที่ต้องการล่าตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์คนนี้ไปร่วมทัพในตลาดมกราคม 2024 นี้เลยนะครับโดยก่อนเนี่ยสเปอร์เคยพยายามที่จะดึงตัวกาลาเกอร์คนนี้ไปร่วมทัพในช่วงของ deadline ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นอย่างไรโอเคแหละผมเชื่อว่าหลายคนก็ตั้งคำถามใช่ไหมครับว่าเฮ้ยแต่ว่าสเปอร์กับเชลซีเนี่ยไม่ทำการค้าร่วมกันไม่ใช่หรอแต่อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เจ้าของเชลซีเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ใช่เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชอีกต่อไปแล้วตอนนี้คือทอดโบลี่เอเน็กแอคบารีและอย่าลืมครับโจนาธานโกลสตีน คนที่เป็นเจ้าของร่วมคนนี้เป็นแฟนบอลของสเปอร์เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่แน่ไม่นอนครับคิดเห็นอย่างไรครับกับการที่เชลซีนั้นจะยอมปล่อยตัวคอนเนอร์ กัลลาเกอร์คนนี้ออกไปจากทีมกัปตันกัลลาเกอร์คนนี้แม้ว่าอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ผมว่าการที่เล่นเต็มร้อยสู้เพื่อทีมอาจจะแย่บ้างอะไรบ้างแต่ผมว่ามีนักเตะแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะนี่คือมิสเตอร์ค็อปแฮมที่เหลืออยู่กับเชลซีไม่เยอะแล้วนะครับลีสเจมก็เจ็บบ่อยซะเหลือเกินคนอื่นๆเนี่ยชาโลบาก็เตรียมที่จะไปแล้วลีไวโควิลก็3วันดี4วันไข้ก็มีกัลลาเกอร์เลยครับที่พร้อมใส่เต็มทุกเกมพร้อมบวกเล่นอย่างเต็มที่มุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลคิดเห็นอย่างไรในราคา40ล้านปอนด์ที่เชลซีพร้อมปล่อยก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ